องค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร ร่วมบันทึก เอ็ม โอ ยู กับวิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชร พัฒนาทักษะอาชีพ ทักษะชีวิต สิบเอก ดอกเตอร์ณรงค์อยู่ปาน รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร ร่วมบันทึก เอ็ม โอ ยู กับวิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชร พัฒนาทักษะอาชีพ ทักษะชีวิต โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดกำแพงเพชร ร่วมกับวิทยาลัยเทคนิคกำแพงเพชร ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการจัดกิจกรรม การอบรมเชิงปฏิบัติการ ส่งเสริมการศึกษา เพื่อพัฒนาทักษะอาชีพ ทักษะชีวิต ส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ ตามอัธยาศัยในทักษะอาชีพต่างๆ ให้แก่เด็ก เยาวชน ประชาชน และผู้ที่สนใจ ได้มีองค์ความรู้และทักษะที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ เป็นอาชีพเสริมก่อให้เกิดรายได้ต่อตนเองและครอบครัว สร้างความชำนาญและประสบการณ์ ด้านทักษะอาชีพ เพิ่มรายได้ลดรายจ่าย โดยยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง และก่อให้เกิดความรัก ความสามัคคี ต่อครอบครัวและชุมชน ซึ่งมีผู้เข้ารับการอบรมทั้งสิ้น สองร้อย คน โดยกำหนดการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการจำนวน สอง วัน วันละ หนึ่งร้อย คน ระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด